23 ปีที่ความดีไม่มีวันตาย คดีสังหารสะเทือนขวัญ แสงชัยสุนทรวัฒน์ ผู้อำนวยการอสมท ผู้ซื่อตรงจนต้องแลกด้วยชีวิต กลางปี 2530 แสงชัยสุนทรวัฒน์ คือผู้อำนวยการอสมท ที่ทุกคนยอมรับในความซื่อสัตย์ เขากำลังผลักดันการปฏิรูปสื่อ และตัดผลประโยชน์ทับซ้อนที่ฝังรากมานาน แต่ความตั้งใจดีของเขากลับไปชนกับผลประโยชน์มหาศาลของเจ้าแม่สื่อ นางอุบลบุญยชโลธร ผู้รับสัมปทานรายการวิทยุรายใหญ่ในยุคนั้น เมื่อธุรกิจได้รับผลกระทบ เธอพยายามติดสินบนด้วยนาฬิกาโรเล็กซ์และสร้อยทอง แต่นายแสงชัยปฏิเสธอย่างไม่ลังเล จุดนี้เองที่ความขัดแย้งเริ่มลุกลามจนกลายเป็นความแค้น 11 เมษายน 2539 หลังเสร็จงาน นายแสงชัยและภรรยา คุณแนนซี่ ขับรถกลับบ้านที่เมืองทองธานี ระหว่างสนทนาอย่างปกติ เสียงปืนก็ดังขึ้นกลางความมืด นายแสงชัยถูกยิงทะลุหัวไหล่ถึงชายโครง เลือดไหลไม่หยุด มือปืนตั้งใจจะยิงภรรยาเพื่อปิดปาก แต่ปืนขัดลำกล้องทำให้เธอรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด แม้จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว แต่นายแสงชัยก็เสียชีวิตในวัยเพียง 52 ปี การสืบสวนตามจับทีมฆ่าได้ และคำให้การชี้ไปที่นางอุบลในฐานะผู้จ้างวาน แต่ด้วยหลักฐานที่ยังไม่แน่นพอ ศาลจึงยกฟ้อง ดูเหมือนเธอจะหลุดพ้นจากกฎหมายได้ แต่เรื่องราวไม่จบแค่นั้น 27 กุมภาพันธ์ 2542 3 ปีหลังเหตุการณ์ นางอุบลถูกมือปืนลอบยิงหน้าบ้านในยโสธร ด้วยปืนสงครามรัวใส่ไม่ยั้ง ลักษณะการก่อเหตุ คล้ายกับคดีของนายแสงชัยอย่างน่าขนลุก เจ้าแม่สื่อผู้ยิ่งใหญ่ เสียชีวิตบนถนนสายเดียวกับที่เธอเคยถูกกล่าวหาว่าจ้างวาน หลายคนจึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กฎหมายอาจจะเอื้อมไม่ถึง แต่กฎแห่งกรรมไม่มีวันพลาดเป้า คดีนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความดีที่ไม่มีวันตาย และชื่อของนายแสงชัยสุนทรวัฒน์ถูกจารึกไว้ผ่านรางวัลเกียรติยศในวงการข่าวไทยจนถึงทุกวันนี้